บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นไงล่ะโอ้โหเนี่ยคนนี้ก็มีต้นทุนทางสังคมสูง นะบางคนก็เรียกว่าเทวดาเดินดินเนี่ย นะครับอยู่มูลนิธิร่วมกตัญญูมา สามสี่สิบ ปีเวลาน้ำท่วมก็ประกาศรับบริจาคคนบริจาคเงินสี่สี่ห้าร้อยล้านพอเห็นว่าเป็นคนดีแต่วันนี้ดันออกมาว่าไงเนี่ย <laughs> นะใครหมิ่นสถาบันเจอที่ไหนจะตบโอ้โหครับแค่คำเดียวว่าจะตบนี่แหละครับจบเลยครับ จบเลยครับ นะครับ จบทุกอย่างอ่ะต้องลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องร้องไห้กลางไลฟ์สดอ่ะ คนก็ออกมาด่ากันเลอะเทอะ ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองคนเชียร์ก็มีอ่ะ นะบินออกมาออกตัวแรงไปหน่อยวันนี้บอกเจอที่ไหนจะตบโอ้โห นะครับ คือความจริงเนี่ยคุณบินเนี่ยนะแกเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูง นะสังคมมองว่าแกเป็นคนดีเสียสละ นะมีคนเชื่อถือบริจาคเงินให้สี่ห้าร้อยล้าน นะครับในช่วงน้ำท่วมมองว่าแกเป็นคนดีวันนี้แกมาออกตัวแรงครับ นะครับ แกออกตัวแรงนะครับ ปกป้องสถาบันเนี่ยไม่มีใครเขาว่าหรอกครับปกป้องไปเถอะครับแต่ดันไปบอกว่าไงครับ นะ ใครที่พวกหมิ่นสถาบันพวกชูนิ้วกลางพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ ให้กับสถาบันนี่เจอที่ไหนตบโอ้โหแค่นี้แหละครับ นะ สิ่งต่างๆที่แกสร้างมาเนี่ยโอ้โห แทบจะหมดไปนะครับคุณบินก็ต้องอย่าออกตัวแรงเข้าใจนะครับว่า นะปกป้องสถาบันนะการปกป้องสถาบันก็เป็นสิทธิ์ของ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ นะก็สามารถจะปกป้องได้สถาบันได้ทุกคนนะแต่ว่า นะ อย่าไปอ้างปกป้องสถาบันแล้วก็เจอใครที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วจะตบเขาเนี่ยอันนี้โอ้โหไม่ไหวนะครับ อันนี้แหละครับมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยนะคนเหล่านี้ จะเป็นคนที่ดึงสถาบันมาเป็นข้ออ้างแล้วจะทำร้ายผู้อื่นหรือไม่ตอนนี้สังคมเขามองประเด็นนี้นะครับ นะครับว่าอ้างสถาบันอ้างปกป้องแล้วจะใช้สิทธิ์ในการอ้างเนี่ยแล้วไปทำร้ายคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่านี่สังคมกำลังตั้งคำถามนะครับ นะเหมือนนักการเมืองอย่างเงี้ยระดมมาให้มีม็อบทั่วประเทศ แต่บอกให้ใส่เสื้อเหลือง <laughs> อย่างเงี้ย นะครับตกลงเป็นการปกป้อง พลเอกประยุทธ์รัฐบาลหรือว่ายังไงหรือปกป้องสถาบันหรือ ดึงฟ้าต่ำนะหรือเอาสถาบันเป็นข้ออ้างมันก็มีหลายอย่างนะบางคนก็บอกว่าเป็นการปกป้องสถาบันแสดงพลังบริสุทธิ์ ทุกจังหวัดเลยก็ไปอยู่หน้าศาลากลางหน้าอำเภออะไรก็ว่าไป บางคนก็บอกว่าเฮ้ยดึงฟ้าต่ำ ปกป้องพลเอกประยุทธ์แต่ดันไปใส่เสื้อเหลือง นะแล้วก็มาพูดเรื่องการเมืองด่าฝ่ายค้านด่าเด็กชูสามนิ้วเอ๊ะทำไปทำมาเนี่ยเป็นการดึงสถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่า นะมันมองได้หลายหลายมุมบางคนบอกใช้งบข้าราชการในการเกณฑ์คนมาหรือเปล่าต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายเนี่ยคำถามมันเยอะแยะซึ่งความจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่า ใครจะปกป้องสถาบันนะก็เป็นเสรีภาพ ในการที่เราจะรักใครชอบใครเป็นเสรีภาพ แต่อย่าไปใส่เสื้อเหลือง แต่อย่าไปอ้างปกป้องสถาบันแล้วก็จะตบคนนั้นตบคนนี้นะอย่างกรณีเนี่ยของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยโอ้โหถึงกับต้องร้องไห้ถอดเสื้อลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเลยอ่ะเพราะว่าดันไปเอามูลนิธิก็ไปร่วมด้วยสุดท้ายต้องถอดเสื้อ ร้องไห้ร้องห่มบอกว่าไม่ได้คิดจะไปตบเด็กชูสามนิ้ว นะมีคนแบบนั้นชั่วช้าที่ใส่ร้ายอะไรต่างๆเขาจะตบคนที่หมิ่นสถาบันเท่านั้น นะครับก็ฝากนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยในสถานการณ์การบ้านการเมืองที่มันรุนแรงเนี่ยการแสดงออกนี่ต้องระวังนะ นะต้องระวัง นะครับต้องระวังมากปุ๋ยพรทิพย์ก็เหมือนกันครับ แสดงออกเกี่ยวกับเรื่องการปกป้องสถาบันก็โดนอาจารย์ประวินสวน โดนคุณณวัฒน์สวนเห็นนะ เพราะฉะนั้น คนดังๆทั้งหลายระดับ วี ไอ พี มีคนติดตามเยอะๆเป็นบุคคลมีชื่อเสียงดารานักร้อง นะ หรือแม้กระทั่งทนายความก็ต้องระวังผมเองก็ต้องระวังนะครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์ต้องระมัดระวังตอนนี้สถานการณ์มัน มันหนักอ่ะมันแตกมันหนักอ่ะบ้านเมืองเราเนี่ย นะฝ่ายหนึ่งก็ปกป้องสถาบันอีกฝ่ายหนึ่งก็ปกป้องพลเอกประยุทธ์อีกฝ่ายหนึ่งก็ปกป้อง อ่าอะไรอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นพวกชูสามนิ้ว นะต้องการสามข้อเรียกร้องหนึ่งนายกลาออกแก้รัฐธรรมนูญปฏิรูปสถาบัน นะครับก็ว่ากันไป เป็นสิทธิเสรีภาพของพี่ของปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นอย่าออกตัวแรง หมอผู้หญิงคนหนึ่งเขาเรียกหมอเวรยังไงนะบอกเจอที่ไหน นะธนาธรปิยบุตรกูจะตบโอ้โหนะโอ้โหแต่ละคนนี่แหมทำไมพวก คือจะไปตบใครเนี่ยอย่าไปอ้างสถาบัน นะคุณอยากตบใคร ก็ก็ก็เรื่องของท่านแต่อย่าไปอ้างสถาบัน อย่าไปใส่เสื้อเหลืองนะเป็นสีประจำพระองค์ต่างๆเนี่ยอย่าอย่าไปใส่นะ เราอยากตบใครเราอยากฆ่าใครเราก็ทำไปแต่เราอย่าไปใส่เสื้อเหลือง อย่าไปอ้างสถาบันแล้วเที่ยวจะไปตบคนนั้นคนนี้อะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะครับและผมก็ เข้าใจนะครับในประเทศเราเราเนี่ยนะยังไม่มีเห็นใครเขาจะล้มล้างสถาบันเลยไม่มีนะครับ นะครับข่าวต่างๆเนี่ย พวกชูสามนิ้วเนี่ยเขาก็แค่ขอปฏิรูป ขอให้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปเท่านั้นเองเขาไม่ได้บอกว่าจะล้มล้างสถาบันอะไร นะครับ อย่านะครับอย่าไปเที่ยวดึงฟ้าต่ำ เพราะนั้นก็ฝากนะครับบ้านเมืองเนี่ยขัดแย้งหนักเพราะนั้นก็นะพวกที่คณะรัฐบาลเนี่ย นะถ้าคุณเอาตัวไม่รอดคุณก็อย่า นะถ้าใส่เสื้อเหลืองนะคุณจะไปด่าชาวบ้านเขาด่าเด็ก ด่าฝ่ายค้าน ด่าคนนั้นคนนี้แต่ดันไปใส่เสื้อเหลือง นะ นะเพื่อแล้วเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าก่อนที่คุณจะด่าเขาคุณก็บอกว่า ปกป้องสถาบันอ้าวแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปไงไปด่าเขาบ้างเอาลำโพงไปทุ่มเขาบ้างที่รามคำแหงอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านใส่เสื้อเหลืองเนี่ยท่านรักสถาบันเนี่ยท่านต้องแบบเป็นคนดีเรียบร้อยไม่ใช่จะตบคนนั้นคนนี้เจอที่ไหนกูตบกูยอมติดคุกอะไรแบบนี้คงไม่น่าใช่ วันนี้ผมก็ติดตามอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็ผมก็ดูแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครจะไปล้มล้างสถาบันเลยนะไม่มี นะครับไม่มีนะครับนะใครจะไปล้มไปล้างอะไรสถาบันไม่มีเพียงแต่ว่า นักเรียนนักศึกษาผู้ประท้วงเขาขอให้มีการ ตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาแนวทางในการปฏิรูปแค่ไม่ใช่ เขาไม่ได้ล้มล้างนะครับไปขยายผลไปอะไรต่ออะไรต่างๆไปบิดเบือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ แล้วเนี่ยนายกก็ไม่ลาออกแล้วครับ ก็มั่นใจว่าเรามีสวสองร้อยห้าสิบเพราะเราอะไรเราแต่งตั้งมากับมือ <laughs> ประชาชนไม่ได้แต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคนยังไงไงก็ต้องเชื่อผมแหละ นะเชื่อคุณประยุทธ์นะ คุณประยุทธ์บอกยังไงไงก็ต้องเชื่อเพราะผมเป็นคนตั้งมาสองร้อยห้าสิบ คนเหล่านี้ก็ต้องไปไง นะครับ คอยดูแลคอยรับใช้พลเอกประยุทธ์ไปตลอดไปอ่ะ นะเพราะอะไรเพราะวันข้างหน้าเผื่อมีการรัฐประหารใหม่คนเหล่านี้ก็ได้แต่งตั้งเป็นอะไรสวอีก นะครับเพราะอะไรมีผลงานในการที่ไปไงดูแลรับใช้ นะ ใส่ใจเชียร์พลเอกประยุทธ์ตลอดสมัยหน้าก็ได้เป็นอีก ก็มีหลายๆคนโพสต์ทุกวันคอยด่าพวกเด็กชูสามนิ้วติดคุกจบที่เรือนจำเนี่ยสมัยหน้าได้เป็นสวแน่มีอยู่คนเนี่ยโพสต์ทุกวันเนี่ย โพสต์เชียร์รัฐบาลด่าเด็กชูสามนิ้วด่าปิยบุตรด่าธนาธรทุกวันจบที่เรือนจำจบที่เรือนจำจบที่คุกจบที่คุกจบที่คุก ยุบพรรคจบที่คุกโพสต์ทุกวันสมัยหน้าได้เป็นแน่สว ส่วนพวกสวพวกนี้ก็คืออะไร ก็มาจากการแต่งตั้งของพวกคณะรัฐประหารเพราะนั้นก็ต้องเชียร์ครับ นะการประชุมสภาในวันนี้ก็บางครั้งบางคนบอกเปลืองไฟเปล่าๆนะผมก็ว่ามันน่าจะเปลืองไฟเพราะไม่ได้อะไรเลย รัฐบาลก็ ตั้ง ญัตติมาก็จะเล่นงานฝ่ายค้านมีเจตนาไม่ดีต่อเด็กนักเรียนชูสามนิ้ว นะแล้วก็เรื่องอะไรก็ไม่คุยมาคุยเรื่องโควิด นะประเด็นแรกอันที่สองก็มาคุยเรื่องอะไร ขัดขัดขวางขบวนเสด็จเอาประเด็นแบบนี้มาพูดเหมือนกับกล่าวหาว่าพวกผู้ประท้วงไปขัดขวาง ขบวนเสด็จทั้งๆที่คดีมันยังไม่จบสิ้นเลยให้คดีมันไปถึงศาลให้ศาลตัดสินก่อนว่ามีการขัดขวางจริงไหม นะขัดขวางจริงหรือไม่ยังไม่จบมันต้องมีการสืบสวนสอบสวนว่าทำไมใครรับผิดชอบขบวนเสด็จ นะผ่านไปทางผู้ชุมนุมได้อย่างไรต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนถ้าเราไปตั้งธงแบบนี้ เอาสถาบันมาเป็นญัตติในการ ประชุมวิสามัญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันก็ คือไปมองฝ่ายค้านมองผู้ประท้วงไปในลักษณะแบบนั้นแล้วมันก็ยากอ่ะ ทัศนคติของรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ก็ต้องปรับ ไหนบอกปรองดองอ่ะ นะดูญัตติสามข้อของรัฐบาลไม่ใช่ปรองดองหรอก นะมันตั้งข้อกล่าวหาไปยังผู้ประท้วงเลยอ่ะตั้งข้อกล่าวหาเลยขัดขวางกระบวนเสด็จยังไม่ได้พิสูจน์ในชั้นศาลเลย รัฐธรรมนูญฉบับคอสอชอก็บอกว่า นะบุคคลใดถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาเนี่ย นะยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนว่าเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหารก็เขียนไว้ชัด แล้วคุณจะไป ยัดข้อหาให้ประชาชนได้ไงญัตติในการอภิปรายวันนี้และข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องอะไรแต่อะไรรู้มันมันเหมือนก็ไม่ได้เรื่อง นะครับ นะแล้วก็พวกองครักษ์ต่างๆนี่ก็ไร้สาระไม่ไม่ของฝ่ายรัฐบาลนะดูนะคือไม่ได้คิดจะประนีประนอมแล้วมาก็จะด่าฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็จะด่ารัฐบาลไม่ได้อะไร แล้วก็เสร็จแล้วก็ด่าบุคคลภายนอกอ่ะ ฝ่ายรัฐบาลอ่ะด่าพวกผู้ประท้วง นะ นะครับไม่ได้เลยเลยไม่ได้ประนีประนอมอะไรเลยอ่ะ นะเปลืองไฟเปล่าๆแล้วก็ทำไปทำมาก็ไม่ออกแล้วครับอยากจะอยู่ต่อไม่ได้ทำผิดอะไร ท่องอยู่นั่นแหละไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้ทำผิดอะไรผมทำผิดอะไรนะผมมาจากการเลือกตั้งผมมาตามรัฐธรรมนูญท่องอยู่แค่นี้ นะท่องอยู่ไปก็ไม่ยอมออกนะครับ นะอยากอยู่ก็อยู่ไป นะครับแล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันใช่ไหมมันก็ดูกันต่อไปมันจะได้เรื่องได้ราวอะไรผมดูแล้วมันเปลืองไฟเปล่า นะไม่ได้เรื่อง นะครับก็ดูกันต่อไปนะตอนนี้ก็น้องๆเด็กๆเขาไปถึงสถานทูต เยอรมนีหรือยังเนี่ยนะครับช่วยกันแชร์ครับ แชร์ด้วยแชร์ด้วยนะครับ อืมอาจารย์พูดถูก นะครับก็ท้าทายกันไป พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ท้านายกลาออกผมจะออกด้วย ทำไปทำมารู้สึกนายกก็บอกว่าผมจะออกพวกคุณออกทุกคนไหมล่ะ ผมว่ามันออกออกไปทั้งหมดนะพวกพวกนักการเมืองพวกนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนายกออกออกไปเถอะครับ เปลืองงบประมาณ นะครับออกออกไปทั้งหมดละคนพวกนี้ นะฝ่ายรัฐบาลก็รัฐประหารมาเท่าไหร่ห้าปีแล้ว นะทำรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจใครๆก็รู้นะมันชัดเจนมันเด่นชัดอ่ะอยากอยู่นาน วันนี้ก็อภิปรายนะคว่ำรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์เอารัฐธรรมนูญมีชัย พออยากอยู่นานก็คว่ำซะ เอาแบบสืบทอดอำนาจอีกแปดปี นะเขาก็ต้องประท้วงกันต้องด่ากันเพราะมันมันคือดูแล้วมันเอาเปรียบแบบเกินควรอ่ะไม่ใช่น้อยๆอ่ะอืม นะครับ นะแต่ละคนก็ทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นคำพูดคำจานี่มันดูไม่ไหวแต่ละคน นะนี่บางคนบอกภาษีกูอ่าว่าไปนะครับ อ่า ขอบคุณอาจารย์ที่เข้าใจเรื่องการปฏิรูปนะผมก็ตรงไปตรงมาอันไหนผิดกฎหมายผมไม่กล้าพูดหรอกผมกลัวติดคุก เพราะว่าผมต้องมีภาระนะอืมนะครับไม่ใช่แกนนำผู้ประท้วงผมไม่สามารถจะใช้โวหารอะไรแรงๆนะต้องเข้าใจนะครับ อืม บินเป็นเทวดาตกดินตอนนี้ อ่า นะครับนะทุกวันนี้นะครับ